เงือกสองตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อ่าพร้อมจะเดินทางกันหรือยังคะวันนี้
อ่ะเดี๋ยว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 ค่ะ บอกก่อนสิคะว่าเรากำลังจะไปไหนกัน
อ่าไปไหนกันคะ
เราจะไประนองกัน
ระนองระยองระยาฮะ
ไม่ใช่ระนองอย่างเดียวค่ะ
อ่าไม่ใช่ อ๋อระนองอย่างเดียวนะคะแต่ว่าก่อนออกเดินทางทุกครั้งเนี่ยเราควรจะตรวจสภาพรถให้พร้อมกับการเดินทางนะคะ
อ่า
แต่ว่าปัญหาคือเมื่อคืนนะคะป๊าป๊าค่ะเอ้ยมาม่าค่ะ <laughs> ป๊าป๊าเนี่ยเหนื่อยแล้วก็นอนดึกค่ะก็
ป๊าป๊านี่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ
เอ้ยแต่ว่าเช้านี้จริงๆตอนแรกว่าจะพยายามเช็คแล้วนะแต่ว่าเราเวลาไม่พอทำไงดีครับหม่าม้าคะ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาม่าพาไปเองมาพร้อมยัง
โอเคไปพร้อมยังไปเลย
ขึ้นรถเลยค่ะ
ขึ้นรถเลยค่ะ คาด safety belt ด้วยนะคะ คาด safety belt ด้วยค่ะ จะไปเที่ยวเราจะคึกคักกันเป็นพิเศษนะคะคึกคักค่ะ
นี่มันกระดีกระดาค่ะป่ะ
เอาเหรอกระดิกระดาเหรอ
เออ
ไปเริ่มเดินทางเลยนะคะ
ตัวยางนะครับผมที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับก็คือเสื่อมส่วนตัวอื่นนะครับผมก็ปกติครับ
โอเคค่ะ แล้วอย่างนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมคะ
ครับเชิญด้านในเลยครับ
มีลูกค้านะคะ เปลี่ยนยางทั้ง สี่ เส้นนะคะ
ค่ะ
ยาง สี่ เส้นนะคะ B-Quik มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถเลือกบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้เลย
อืม
เปลี่ยนยางรับประกัน สอง ปี ห้าหมื่น กิโลนะคะถึงระยะหมื่นกิโลหรือ
อืม
หก เดือน ลูกค้าเข้า B-Quik ได้ทุกสาขา เพื่อสลับยางและถ่วงล้อฟรีไม่มีค่าบริการ ถ้าลูกค้าขับรถไปแล้วยางเกิดบาดบวมแตกตำและยางเส้นนั้นเก็บลมไม่อยู่ B-Quik เปลี่ยนยางเส้นนั้นให้ใหม่ฟรีเลย
โอ้ยรอดแล้วค่ะ หัวแตกก็มีประกันแล้วค่ะ
โอ้ยถ้าหัวแตกไม่ได้
ยางแตกค่ะ ไม่ใช่หัวค่ะป้า
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะอ๋อ
ถ้าลูกค้าชอบท่องเที่ยว เจอที่ไหน B-Quik สีเหลืองแวะเข้าไปได้เลยนะคะ
หน้าตาดีทุกสาขานะฮะ
ใช่ หน้าตาดีทุกสาขาเลยค่ะ
<laughs> เอาละค่ะ วันนี้ลูกชายเราได้
รองเท้าใหม่ค่ะเกือบคู่ใหม่
รองเท้าใหม่อะ
เกือบคู่ใหม่
เออ ก็ทำให้เราเดินทางอย่างปลอดภัยได้มั่นใจนะฮะ
มั่นใจแล้วค่ะ พร้อมลุยตะลุยเที่ยวระนองนะคะ ขับรถยาวไปยาวไปค่ะ
อ่ะ ไปเลยดีกว่านะไปค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย โอเค น้องกายทำอะไรอยู่ โอเค
เล่นอูโน่
เล่นไพ่อูโน่เหรอ สนุกไหม
สนุก
เออ
สนุกมากเลยเกมเนี้ย
สนุกมากเลย ฆ่าเวลาไปนะ
กุ๊กกุ๊ก
มามาหลับ มาหลับสบายเลย
กันแดด
กันแดด
ดูของกายสิ ของกาย เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน เล่าให้ฟังสิ
เล่นหมา
เล่นหมา ใครเป็นหมา
ป้าหมาอยู่เป็นตุ๊กตา
หมาอยู่เป็นตุ๊กตา
อ๋อ อ๋อ
เออ มีหมาเต็มเลย
หมาต้องขังกันเหรอ
ใช่มันน่ารักมาก
ยากเลย
ถึงเล่นน้องเลยนะคะใช่แล้วมาม่าอยู่ไหนอ่ะ
เออ มาม่าอยู่ไหนอ่ะ เอามาม่าไปอยู่หลังป้ายซะงั้น
เราอยู่กันที่ร้านกาแฟห้วยค้างคาวกาแฟสดค่ะ
โอ้ตรงนี้เป็นลำธารเหรอโอ้เด็กๆทำอะไรคะเด็กๆมีชิงช้าด้วยนะคะ
เดินลงไป
มาม่าระวังไม้ไผ่หักนะมาม่าค่ะ <laughs>
เดี๋ยวอยู่นี่มีชิงช้าข้างล่างด้วยนะ
โอ้ยไปเดินเตะน้ำเล่นกันดีกว่า โอ้โห มีสะพานนะคะ สวยงามมากเลย
อ่า
โอ้โหเดินลงมาข้างล่างเนี่ย เป็นบรรยากาศน้ำตกนิดๆลำธารนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่านั่งกันดีกว่าไหมหาที่นั่งนะเอาละเอาละกินแล้วดีกว่านะเท่าไหร่คะอันนี้จะแพงไหม
ทั้งหมดอันนี้ห้าสิบหมดเลย
อ๋อห้าสิบเออก็ไม่แพงนะ
แล้วก็น้ำมีแก้วหนึ่งห้าสิบแก้วหนึ่งสี่สิบ
โอเคอาชีพ
คือต้องบอกว่า ขับรถมาเมาเมาเนี่ยกินแล้วสดชื่นมาก
เราจะไปยัง
โอ้เด็กๆตอนนี้ทำอะไรคะเด็กๆเตะน้ำเลยโอ้เด็กๆเตะน้ำ
เล่นนะ
เอามามาชิมค่ะ เยี่ยมอ่ะ
มันไปต่อ
อ่า
ผมยังไม่อยู่เลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำร้อนรักษะวารินค่ะ
เดี๋ยวเราจะแช่อันนี้เป็นบ่อแช่เท้าฟรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าลองแช่ดูได้ไหมคะ
เขาก็จะมีอ๋อ
เป็นไง
ร้อนมาก
มันต้องค่อยๆปรับตัวก่อนเรามายืนกันที่พุน้ำร้อนบ่อพ่อเหรอคะคืออะไรคะหม่าม้าคะ
ใช่ค่ะ คือบ่อพ่อคือบ่อที่ใหญ่ที่สุดอันนี้เป็นน้ำแร่จากธรรมชาติเลยนะคะ
อ๋อ อุณหภูมิหกสิบห้าองศา
อุณหภูมิเขาอยู่ที่หกสิบห้าองศา
โยนน้องกายลงไปดูสิ
เมื่อกี้ไกลจับ
ได้ไหม
โอ้
เป็นไง
ร้อนมาก
ร้อนมากใช่ไหม
จริงๆเขายังมีอีกสองบ่อนะคะหน้าตาแบบนี้เลยเขาเรียกว่าบ่อแม่กับบ่อลูกสาวนะคะ
สนามเด็กเล่น
อ่า
ก็อยู่แถวๆละแวกเดียวกันถ้าใครมาอยากเจาะลึกก็ดูแล้วกันค่ะแต่หน้าตาเหมือนกัน
ไม่มีบ่อลูกชายนะ
แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อแช่ตัวที่เขาเก็บค่าบริการสี่สิบบาทต่อคน
บอกลูกชายไม่ชอบ อ๋อก็ไม่แพงนะเออ
แต่ว่าค่าบริการที่เขาเก็บก็คือเขาจะมีผ้าเช็ดตัวมีห้องอาบน้ำให้เสร็จสรรพ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะมันก็จะเขาเรียกว่าเป็นส่วนตัวมากกว่าอ่าแต่เขาก็มีบ่อแช่ตัวฟรีให้บริการด้วยนะคะถ้าใครจะมาก็แค่ลงชื่อใช้บริการตรงจุดนี้ค่ะแล้วก็เดินไปตรงนี้กัน
ค่ะอุ้ยมันดูสะอาดสะอ้านนะ
จะบอกว่า ถึงใช่ถึงจะเป็นบ่อฟรีก็ดูสะอาดสะอ้านน่าแช่นะแต่ตอนนี้คือไม่ค่อยมีคนเพราะว่า
อากาศมันร้อน
กลางวันแดดมันร้อนมากเลยนะคะ
ถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่าไม่ค่ะ
ไม่ ไม่ผิวไหม้ผิวเบิร์นนะคะโอเคนี่แต่ให้ดูตรงนู้นตรงนู้น
ไม่ <laughs> อ่าแต่ว่าเดี๋ยวตอน ยังไงคะ
คนขี้เมื่อยก็มาแบบให้นวดนวดได้นะคะ
อ๋อคือแช่น้ำร้อนเสร็จจะมานวดเลย
ใช่คลายเส้นดีมากเลย
โอ้โห
อ่าตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หน้าร้านดังของจังหวัดระนองนั่นก็คือร้านคุณลิ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรกินกันบ้างนะ
เออ โอเคค่ะไปค่ะโอเคน้องกายกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังทำตุ๊กตาไร้ของ
เหรอ
อ่าจะบอกว่าร้านนี้เขาแบบดีมากเลยนะระหว่างรออาหารเขาเรียกอะไรไม่ให้ลูกค้านั่งรอเงียบๆนี่
เบื่อเนาะเฮ้ยคำอธิษฐานม้าไปไหนล่ะคะ
อยู่นี่อยู่นี่
ขอให้หวยสามสิบล้าน อาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะหม่าม้าค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราเลือกไม่ถูก เซียมซีไม่ถูกใช่ป่ะ เราสั่งมาทุกอย่างเลย แกงส้มไข่ปลาริวกิว ผัดเลียงผักผัดไข่ แล้วก็จะเป็นปลาทูทอดกะปิเอานี้ก่อนแล้วกันค่ะ
เริ่มชิมเลย
หมูค้องระนองนะคะ
น้องเกดกินกินปูนิ่มเหรอฮะโหเป็นไงน้องเกดอร่อยไหมอืม
อ่า เดี๋ยวเราจะไปพักห้องพักนะ นี่ได้กุญแจห้องมาแล้วค่ะ ที่เดอะกาล่าค่ะไปตามมาเลยค่ะ
อ๋อไป เด็กๆไปโอ้
อ่า
โห วิวดีนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จะบอกว่าจังหวัดระนองเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนการท่องเที่ยวเพิ่งเริ่มจะขยายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะโอ้ยแต่ห้องน่ะโอ้สวยนะคะ
ห้องพักเขาก็จะเป็นสไตล์แบบ เป็นโรงแรมในเมืองซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขึ้นอยู่ตรงเตียงนี้
อ๋อ
สำหรับห้องพักที่เราห้องพักเนี่ยเป็นห้องสวีทค่ะ
โอ
เรียกว่าเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมนี้เลย
้ โอเคอุ้ยห้องน้ำสวยนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยทำอะไรกัน
ตีฟองหนูใช้ใช้สบู่ของโรงแรม
โอ้ เออสนุกไหมสนุกไหม
ดู
โอ้ยสนุกเลย
เปิดซากุจี้ด้วย
ซากุชิ
ซากุชี่
<laughs> อ่ะ
อ่าจุดที่เรายืนอยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองค่ะ
คือมีความสำคัญยังไงคะ
ตรงนี้ มีความสำคัญตรงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า หก เจ็ด เคยเสด็จมาประทับแรมที่นี่ค่ะ
อ๋อค่ะสามรัชกาลเลยนะเนี่ย
จะบอกว่าสวยมากเลยนะ คือมันเป็นแบบเขาเรียกสถาปัตย์ที่เรียกว่าอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะสวยจริง
อ่าตอนนี้นะคะพวกเรามากันที่ Namnong Hot Spa นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาแช่น้ำแร่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แช่แบบบ้านๆนะคะ
อาบน้ำแร่แช่น้ำ
เราจะแช่แบบออนเซ็นญี่ปุ่นค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ๆโอ้ อืม
อ่าเข้ามาแล้วค่ะจะบอกว่าการแช่น้ำแร่เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะช่วยเราหลายอย่างเลย ทั้งช่วยแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อระบบไหลเวียนโลหิต
ค่ะ
ช่วยให้เราผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะคะ ช่วยรักษาโรคบางโรคได้ด้วยนะคะ
โอ้ทำไมหม่าม้ารู้ดีจะขนาดนี้ฮะ
เปล่าค่ะเมื่อกี้อ่านมา
<laughs> ออกมาอ่านนี่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะเข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ เขาก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะ ให้เปลี่ยนตรงนี้เลย
อ๋อให้เปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็ขอแอบชะโงกดู
อ๋อนั่นนะมีห้องอ๋อมันเป็นสระว่ายน้ำเลยนะ
อันนั้นเลย
อันไหน
อันนู้นสระเล็ก
อันนู้นอันนู้นไม่มีน้ำอะ
ก็
มีน้ำที่ไหนเรานี่ลงสระใหญ่เลยนี่
อันนี้
อย่าพักนานพักนานจะไม่มีประโยชน์นะ
ได้แล้วปรับตัวได้แล้ว
อ่าปรับตัวได้แล้วอ๋อ
มาจะตีโป่ง
เออมาจะตีโป่ง
โอ้ยมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
เออเหรอ
ไม่ได้ถ่ายตอนเอ้ยถ่ายทีหลังค่ะ
<laughs> อ๋อ
ตอนนั้นหน้าฟองมันยังไม่ฟูนมากที่สุด
อ๋อ อืมแช่กันสบายเลยนะอ่ะขอตัวแช่แป๊บหนึ่งเนาะ
อ่ะตอนนี้นะคะเรามา อยู่กันที่ท่าเรือประภาคารจังหวัดระนองนะคะ และที่เห็นเกาะฝั่งตรงข้ามตรงนู้นอ่ะมันคือแผ่นดินของพม่าเขาแล้วค่ะ
อ่า เหรอฮะโอ้
มิงกะลาบา
มีคาราบาอ่ะ
ตอนนี้นะเราอยู่กันที่เกาะสองประเทศพม่านะคะ
อ่า
ตอนตอนนี้มาสแตมป์ผ่านด่านคนเข้าเมืองของเขาอยู่นะ
โอเค
แล้วถ้ามองไปตรงโน้นนะชื่อจะเห็นยอดเจดีย์สีทองทอง
อ๋อ เออเออจริงจริงจริงๆแบบมันจะสวยนะเหมือน
จริงๆรูปร่างหน้าตาจะเหมือนชเวดากองค่ะคือเขาจำลองรูปทรงองค์ชื่อปีดอเอค่ะ
อ่า ชื่ออะไร อ๋อนี่คืออะไรครับหม่าม้าคะ
ตรงนี้คนเห็นอย่าเพิ่งกราบไหว้นะคะ มันสวยงามเหมือนวัดเลย
ยังไงคะ
จริงๆ มันเป็นร้านข้าวแกงค่ะ
โอ้โหเขาเล่นแกงสวยขนาดนี้เลย
หักมุม ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เกาะหัวใจมรกตเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ากิจกรรมแรกเราต้องทำอะไรฮะ
แต่ว่า หัวใจมรกตเนี่ยมันเป็นปากปล่องภูเขาไฟเราจะเห็นเป็นหัวใจก็ต่อเมื่อเราบินโดรนขึ้นข้างบนนะคะนี้เราจะเข้าไปในข้างในโดยการ
อ๋อ อ๋อต้อง
ว่ายลอดถ้ำ
โอ้นี่รถถ้ำลงเข้าไปเลยเหรอ อ่าขึ้นมาแล้วพักกินน้ำกันหน่อยนะ
เจอปูทะเล
เฮ้ยไก่เจองูทะเลเหรอ
อ่ะ มาม่าก็เจอป๊าป๊า
มาม่าเจอคนแรกอ่ะมาม่าเล่าให้ฟัง
มาเจอคนแรกมามาแบบเวียว่ายถอยหลังเลยแล้ว
เล่นตรงนี้เหรอมีหาดอยู่กับปิดเดียวเนี่ยนะ
มีชิงช้าด้วย
เออมีชิงช้าด้วยเออจริงมีชิงช้าตรงนี้ด้วย
หนูเจอหอย
ฮะ เจอหอยเหรอ สะสมหอยเอาหอยเอาหอยใส่ถ้วยดีไหม น้องกายเจออะไร
เจอปากการังอ่ะ
ปลากระลังอ๋อ หนูหิวเหรออ่าตอนนี้เรือคายักมาแล้วอ่าตอนนี้นะคะแย่แล้วค่ะอยู่กลางทะเลแล้วติดเกาะ <laughs> โอ้ยสวยอ่ะฮะ เดี๋ยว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 เกสเกสหนูจับไม้พายให้ป๊าป๊าก่อนเดี๋ยว กายลูก
นี่นะคะ เรือเล็กกำลังออกจากฝั่ง
อ่ะไป เดินหน้า ณหาดทรายสวยงาม เราจะพบเห็นตัวพยูนได้ตามขวดน้ำ <laughs> เอ้าไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มีปลาสองตัวมีเงือกสองตัว เงือกสองตัวนะเกาะหอชู
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นตรงโน้นดีกว่า
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยปกติภูเขาเราจะเห็นว่ามันจะต้องมีต้นไม้ขึ้นทึบๆๆสังเกตจากข้างหลังใช่ปะแต่อันนี้แปลกมากเป็นภูเขาที่มีแต่ต้นหญ้าปกคลุมค่ะ
ใช่ ใช่ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะไปค่ะ
ใช่ตลอดปีเลย
อ่า <laughs> ระวังหกล้มนะ <laughs>
เรามาถึงบริเวณ แช่น้ำแร่แล้ว เขามีอุณหภูมิวันนี้ประกาศเลยนะ สี่สิบสอง องศา เกดบอกว่าน้ำลงน้ำร้อนเกดไม่สนค่ะ สปา fish
ฮะ
fish spa
วิสปาค่ะตอนนี้อยู่ที่น้ำน้ำบ่อบ่อน้ำแร่ร้อน <laughs> พรลัง
เอาใหม่บ่อน้ำแร่ร้อนพรล้างปลาปลานี่
เอา นี่นี่แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้น้ำร้อนนะเป็นแบบ มีปลาค่ะ
อันนี้เป็นร้านทานน้ำ
เออน้ำใสมาก
ทานน้ำเย็นค่ะ
ไหนไหนน้องกายโดนตอดไหม
โดนเนี่ยดูที่เท้ามาม้าสิ
น้ำ
หลายตัวเลยเมื่อกี้ไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่
เอาไปหมดแล้ว เขาตีนตีนเหม็นเนี่ยปลาตายหมด
<laughs> อ่ามาเที่ยวต่อกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตก เงา น้ำตกหงาวค่ะ
อ๋อโอเค
ไปลุยดีกว่าค่ะ
เนี่ยเหรอข้างหลังเนี่ยเหรอสูงสูงอ่ะ
ใช่แล้วน้ำตกนะคือ
ต้องขึ้นไปถึงนู่นไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ถึงยังคะ ฮะน้ำตกหงาว นี่น้ำตกหงาวโอ้โห น้ำเย็นไหมคะ น้ำเย็นไหมหันมาบอกหน่อยเร็ว เย็นเหรอ อ่ะป๊าป๊าลงไปด้วยนะแต่น้ำใสมากเลยนะคะ
ใช่ แต่ปลาก็เยอะมากเลย
ไหนมีปลาเหรอคือป๊าป๊าชอบมากเลยแบบมาเที่ยวธรรมชาติแบบเนี้ยแล้วดูดิน้ำมันบริสุทธิ์อ่ะ
โบกมือ bye bye หน่อยแล้ว
กางเกงอยู่ตูด
มามาเรามาทำอะไรกันที่นี่หรอ
แหมก็ก่อนเราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ เราก็ต้องเอารถเนี่ยมาเติมลมยางให้พร้อมกับการเดินทางไกลกันก่อนนะคะ และที่สำคัญ B-Quik เนี่ยเขามีสาขาทั่วประเทศไทยเลย พร้อมกลับบ้านแล้วดีกว่านะคะ ไปยังบ๊ายบา
อ่าวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย